重阳节是中国传统节日。
农历九月初九是中国重要的传统节日重阳节。九为最大阳数，两九相重，九月初九因此得名。重阳也是重九。重阳节历史悠久。
长久的久，象征长寿，尊老敬老，历来是中华民族的优良传统。一九八九年，我国政府将农历九月九日定为老人节、敬老节。
古时民间在重阳节有登高祈福、秋游赏菊、配茶祝余、拜神祭祖及饮传承至今，又添加了敬老等内涵。于重阳这日响宴高会，感恩敬老。登高赏秋与感恩敬老是当今重阳节日活动的两大重要主题。登高赏秋与感恩敬老是当今重阳节日活动的两大重要主题。
重阳节นะครับ เป็นวันผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นเทศกาลดั้งเดิมของชาวจีน ซึ่งตรงกับวันที่ เก้า เดือน เก้า ตามปฏิทินจันทรคติของจีนนะครับ แล้วคำว่าฉงหยางนะครับ มีความหมายว่าอย่างไร
ตามความเชื่อสมัยโบราณของประเทศจีนนะคะ ความคนจีนเนี่ยเชื่อเรื่องของหยินและหยาง หยินหมายถึงเลขหกแล้วก็หยางหมายถึงเลขเก้าแล้วก็แล้วก็ฉงหมายถึงว่าซ้ำหรือว่า double นั่นเอง แล้วก็คำว่าฉงหยางก็หมายถึงวันวันที่เก้าเดือนเก้านะคะ
ตัวความหมายของเลขเก้าเองก็มีความหมายที่ดีมาก เก้า อ่านว่าจิว พ้องเสียงกับคำว่า จิ๋วที่แปลว่า ยาว พอเก้าสิบเก้า จิ๋วจิว รวมกันจึงพ้องเสียงกับ จิ๋วจิว มีความหมายว่า ยืนยาว ยืนนาน คนจีนถึงถือว่าวันนี้เป็นวันมงคล ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จยืนยาว และถือเป็นวันผู้สูงอายุ ทางรัฐบาลจีนให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุมาก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า จึงกำหนดให้ ฉงหยางเฉ ถือเป็นวันผู้สูงอายุจีนอย่างเป็นทางการ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้ ในพื้นที่ต่างๆ อาจจะมีกิจกรรมที่จัดเพื่อผู้สูงอายุ และเฉลิมฉลองวันนี้ตามประเพณีจีนโบราณ ซึ่งกิจกรรมที่สำคัญที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ก็คือการเดินขึ้นภูเขา เพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์ในฤดูใบไม้ร่วง เพื่อเป็นการออกกำลังกายให้ห่างจากโรคภัยไข้เจ็บของผู้สูงอายุ อีกทั้งยังเป็นกุศโลบายที่ทำให้ลูกหลานสนใจผู้สูงอายุ พาผู้สูงอายุขึ้นภูเขา สานความสัมพันธ์ในครอบครัวอีกด้วยค่ะ
ได้ยินมาว่าในเทศกาลเนี้ยก็มีของกินประจำเทศกาลก็คืออะไรเหรอคะ
อ๋อ เทศกาลกับ ของกินนะครับ มีคู่กันมา สำหรับชาวจีนนะครับ ในเทศกาลนี้เรียกว่าขนม ชงหยางกาวครับ ดอกเบญจมาศยังเป็นที่นิยมในเทศกาลนี้ด้วย เนื่องจากดอกเบญจมาศเป็นดอกไม้มงคล เป็นตัวแทนสิ่งที่ดีงาม ตั้งแต่อดีตเป็นต้นมา นอกจากกิจกรรมเดินขึ้นเขาแล้ว ก็จะมีกิจกรรมชมดอกเบญจมาศสำหรับผู้สูงอายุอีกหนึ่งกิจกรรมอีกด้วย 重阳节快乐！
สุขสันต์วันผู้สูงอายุนะคะ